สวัสดีทุกคน หลังจาก What I Read EP 1ผ่านไปได้จากตอนนี้ที่ถ่ายอยู่อะคือ2อาทิตย์ ก็มี จริงๆอะมี3เล่มแต่ว่าเล่มหนึ่งอะมีเล่มหนึ่งเรา ให้เพื่อนไปแล้วเป็นของขวัญแต่ว่าเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ว่ารูปมันเป็นยังไง ก็เล่มแรกที่ไม่ได้อยู่ในกล่องนี้ชื่อว่า มันเกี่ยวมันอะไรนะ นักสื่อสารกับสัตว์เลี้ยงณ คาเฟ่โมโม่มั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเดี๋ยวแปะชื่อไว้ให้ อันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันมีอาชีพมันเป็นอาชีพที่มีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้ไป search เพิ่มแต่ เรื่องราวอ่ะมันเกี่ยวกับ พูดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอ่ะเป็นหนังสือแนวๆนั้นอ่ะ โดยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ ซึ่งสัตว์ที่เธอสื่อสารได้อะไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมาหรือแมวมันได้ทุกอย่างเลยหมาแมวนกเต่า อะไรก็ตามที่เป็นสัตว์เลี้ยงขอแค่ มีสิ่งที่สื่อถึงสัตว์เลี้ยงตัวนั้นถ้าเป็นสัตว์ที่ตายไปแล้ว หรืออะไรแบบเนี้ยมาให้เธอเธอก็สามารถสื่อสารได้ เป็นหนังสือที่ อ่านแล้ว ร้องไห้หนักมากเพราะว่าแบบ ด้วยความที่มันเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วแบบพอมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เสียไปอ่ะแล้วคนเขียนเขา เลือกที่จะ เอาคำพูด ที่เราก็คิดไม่ถึงว่าสัตว์เลี้ยงคงจะพูดแบบนี้กับเรา ในวันที่มันกลับดาวไปแล้วอะไรเงี้ยมาพูด ก็คือตอนเอาไปให้เพื่อนเป็นของขวัญก็บอกเพื่อนว่าแบบก็เตรียมทิชชู่ไว้ด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะว่า มันแบบซึ้งมากๆอ่ะแล้วก็ แนะนำให้อ่านสำหรับใครที่ อยากอ่านคือมันเป็นการเสียน้ำตาที่ดีนะทุกคนมันไม่ได้แบบ ร้องไห้เสร็จแล้วมันซึมแต่มันเป็นการแบบ มันคือการอ่านไปแล้วก็คิดถึงสัตว์เลี้ยงบางตัวที่เคยอยู่กับเรามาอะไรเงี้ย ต่อมาเป็นเล่ม2ชื่อว่า หากสมองฉันไม่ได้ฟั่นเฟือนมันจะเป็น7เรื่องสั้นเกี่ยวกับความสูญเสีย เป็นเล่มที่เราได้มาจากงานหนังสือปีไหนสักปีนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว ทีนี้มันจะมีในเนี้ย มันจะมีอยู่เรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าโหพล็อตแบบ สุดยอดมากก็คือ มีชายหญิงมั้งอยู่ๆอ่ะเขาก็แบบเห็นวิญญาณ ขึ้นมาจู่ๆวันนึงก็แบบเห็นวิญญาณขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วเฉลยมามันก็คือ ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นนะร้านอาหารที่พวกเขาสองคนไปกินด้วยกันนะเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปกิน แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ อาวุธที่ฆาตกรใช้อะมันคือ ปลาแช่แข็งตัวใหญ่ๆอะฟาดหัวแล้วทีเนี้ยเลือดของผู้เสียชีวิตอะ มันก็ติดอยู่ที่ปลาแล้วทีเนี้ยเขาก็เอามาแล่ทำเป็น ซูชิ ให้สองคนที่เห็นผีกินจากไม่เห็นผีก็เลยไปเห็นผี feel เนี้ยจากที่เราจำได้อะนะอ๋อแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมากแล้วก็มีอีก 6-7 เรื่องเลยในนี้ก็ สนุกดีคือนิยายญี่ปุ่นใช่ไหมก็ต้องญี่ปุ่นแหละ นิยายแปลญี่ปุ่นมันจะ มีความแหวกแนว พวกพล็อตพวกอะไรเงี้ย ซึ่งอ่านแล้วว้าวมาก แล้วก็ไม่ได้แบบมีการบรรยายอะไรที่น่ากลัว มั้งถ้าจำไม่ผิดก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ ก็อ่านเพลินดีแล้วก็ไม่ได้หนามาก ต่อไป เล่มสุดท้ายก็จะเป็น ร้านขนมแห่งความลับ คืออันเนี้ยเป็น ถ้าบอกว่าเป็นหนังสือแนวฆาตกรรมก็จะ ไม่มีใครเชื่อเพราะหน้าปกหวานมากแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ฆาตกรรมขนาดนั้นนะ มันแค่เป็นร้านขนมที่แบบ พอเป็นร้านขนมอ่ะมันจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อของเยอะใช่ไหมทีนี้มันก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้า ไม่ประจำลูกค้าหน้าใหม่อะไรเงี้ย ไอการที่มีลูกค้าเยอะแยะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อคนนี้ซื้อขนมไปเพราะแบบนี้เพราะที่บ้านมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ย ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟัง อูเมโมโตะเคียวโกะชื่อเล่นชื่ออันจัง เริ่มทำงานที่ร้านวากาชิมิตสึยะในชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เธอเป็นหญิงสาวร่างในวงเล็บ ติดจะ ท้วมวัย 18 ปี แต่ละวันของเธอรายล้อมไปด้วยผู้จัดการร้านและเพื่อนร่วมงานที่แม้จะเป็นมืออาชีพ แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่มีใครเหมือน ร้านแห่งนี้ทำให้เธอเริ่มรู้ซึ้งถึงเสน่ห์ของวากาชิ ในวงเล็บ ขนมญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวและลูกเล่นต่างๆ รวมถึงความจริงอันคาดไม่ถึงที่ซุกซ่อนอยู่ในคำพูดและการกระทำมากปริศนาของคุณลูกค้าแต่ละคน อันเนี้ยนะคะ นี่คือนิยายสืบสวนที่รับรองได้เลยว่าอ่านแล้วต้องเผลอตัววิ่งไปร้านขายขนมแน่นอน เสน่ห์ของมันคือการอธิบายขนมวากาชิ แต่ละแบบหรอไม่รู้จะพูดยังไงที่อยู่ในร้านอะ ไปพร้อมๆกับ การสืบสวนสอบสวนจากการกระทำ ของลูกค้าในร้านนั่นแหละ เป็นสำหรับใครที่อยากหาหนังสือ สืบสวนเบาๆอ่านก็ เรื่องเนี้ยเลิศ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็มี3เล่ม แต่ว่า อีกเล่มนึงแปะไว้ให้แล้วเนาะ ก็จะมี2เล่มนี้3เล่ม ก็สามารถลองไปหาอ่านกันได้ มันน่าจะยังมีขายอยู่นั่นแหละ ถ้าอยากให้แนะนำเล่มไหนคือเราแนะนำไม่ได้อะเพราะว่า มันคนละแนว อันนึงมันเป็นแนวแบบอบอุ่นหัวใจไอ้ นักสื่อสารกับสัตว์เลี้ยง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพล็อตแหวกๆหน่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ก็ฟีลสืบสวนสอบสวนที่เบาสมองเกี่ยวกับขนม ก็ลองเลือกอ่านได้ตามสบายใจชอบ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะ มาป้ายยาอีกละกัน จริงๆเพิ่งอ่านจบไปเล่มหนึ่ง แต่ว่าขอ จัดการความคิดหลังจาก การอ่านจบ สัก ครู่ แล้วเดี๋ยวจะเอามาป้ายยาให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิม สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เหมือนเดิม